الحمد لله العالم ما كان وما يكون المدبر الحكيم فلا يسأل عما يفعل وهم يسألون وأشهد أن لا إله إلا الله كبير متعال وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله صفة الخلق وعين الكمال اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المبعوث بين يدي الساعة وصاحب الحوض والشفاعة وأفضل من دعا إلى الخير أتباعه فله السمع, فله السمع والطاعة صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأهل السنة والجماعة أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم في سورة الأنفال الآية ثلاثة وسبعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير صدق الله العظيم ขอความรักความเมตตา จากเอวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ผู้ร่วมละหมาดจุมอัตในศาสนสถานแห่งนี้ทุกๆท่าน ท่านพี่น้องพุทธศาสนาทั้งหลายครับ ก่อนอื่นขอนำสู่การกล่าวซ้ำย้ำเตือนในสิ่งที่เราจะต้องขับเคลื่อนชีวิตในดุนยาด้วยกับคำตักวา ตักวา the piety of Allah เป็นสิ่งที่ นำสู่ การยำเกรง การปฏิบัติต่อสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้และออกห่างจากข้อปฏิบัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งห้าม ท่านพี่น้องศรัทธาทั้งหลายครับ กระแสในโลกปัจจุบันถ้าหากว่าเราได้ติดตามข่าวสารมักจะมีความเปลี่ยนแปลงและความวุ่นวายเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ และนั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้อง สำรวจตัวตนเองให้อยู่ภายใต้กรอบแห่งอันอิสลาม ท่านพี่น้องศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้อยากจะนำเสนอสิ่งที่มันมีความเกี่ยวข้องกับคำว่าอันฟิตนะ ฟิตนะตัวการทำลายล้างความดี The fitna disruption to worship ท่านพี่น้องศรัทธาทั้งหลายครับคำว่าฟิตนะห์ถ้าหากว่าความหมายตามรากศัพท์เดิมแล้วนั่นคือการทดสอบ ต่อมาก็ได้ถูกใช้ในความหมายของสิ่งที่ทดสอบในสิ่งนั้นออกมาจากสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ หรือแปลเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่น่ารังเกียจเช่น การปฏิเสธศาสนา การทำบาปการบิดเบือนความชั่วที่ถูกเปิดโปงและความชั่วที่เป็นสิ่งที่เลวทรามเป็นต้น ในหนังสือฟัตฮุนบารีได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับศัพท์ตัวนี้ไว้ ดังนั้นคำว่าอันฟิตนะห์จึงมีความหมายหลากหลายส่วนหนึ่งมีความหมายถึงการตั้งภาคีและการปฏิเสธศาสนา คำกล่าวของท่านอาจารย์อาลีเสือสมิง ท่านพี่น้องศรัทธาทั้งหลายครับ คำว่าฟิตนะห์ปรากฏอยู่ใน อัลกุรอานถึงสามสิบสี่ซูเราะห์ห้าสิบห้าอายะห์ แล้วแต่สำนวนจะเป็นคำว่าอันฟิตนะห์อันฟิตันอันยัฟตินูนะวะฟุตูนุน ตามแต่ที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามรูปศัพท์ ท่านพี่น้องศรัทธาทั้งหลายครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับฟิตนะห์ที่อยู่ในอัลกุรอานเป็นคำเป็นพระคำที่ปรากฏอยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยมีความหมายที่หลากหลาย แต่พอที่จะครอบคลุมถึงห้าประเด็นด้วยกันดังนี้ ฟิตนะห์ประการแรกที่มีความหมายก็คือการกบกดขี่ข่มเหงและการทรมาน ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ในซูเราะห์อัลบุรูจ อายะห์ที่สิบ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ความหมายเกี่ยวกับเรื่องของการกดขี่ข่มเหงโดยกษัตริย์ ท่านหนึ่ง ในยุคสมัยก่อนท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการกดขี่ข่มเหงเหล่าผู้ศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าโดยการขุดหลุมแล้วก็เอา ฟืนเอาเพลิงลงไปอยู่ในหลุม แล้วก็ทำการให้เหล่าผู้ศรัทธานั้นปฏิเสธต่อพระผู้เป็นเจ้าถ้าหากว่าไม่ปฏิเสธเขาจะต้องถูกโยนลงไปในหลุม นี่คือความหมายของคำว่าอันฟิตนะห์ที่แปลว่าการกดขี่ข่มเหง ความหมายต่อมานั่นก็คือการทดสอบ ซึ่งเป็นความหมายเดิมจากคำรากศัพท์ ความหมายนี้ ในอายะห์อัลกุรอานซูเราะห์อัตตะกออัตตะฆอบุนในอายะห์ที่สิบห้าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอินนามาอัมวาลุกุมวะเอาลาดุกุมฟิตนะตุนวัลลอฮุอินดะฮูอะจรุนอะซีม อันแท้ที่จริงทรัพย์สินของพวกเจ้าและลูกหลานของพวกเจ้านั้นคือการทดสอบ วัลลอฮุอินดะฮูอัจรุนอะซีมและณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนั้นคือรางวัลอันตอบแทนที่ใหญ่ยิ่ง การทดสอบนี้ถ้าหากว่าผ่านมันได้จะได้รับการตอบแทนนะเออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันใหญ่ยิ่ง และในวันกิยามะฮ์เขาจะต้องได้รับการสอบสวนถึงเรื่องของทรัพย์สินของเขากับบรรดาลูกของเขาว่า เขาได้รับทรัพย์สินเนี่ยมาจากหนทางใด และก็ได้ใช้จ่ายมันไปในหนทางใด ความหมายต่อมา อันฟิตนะห์หมายถึงการลงโทษอาซาบของพระผู้เป็นเจ้า ในความหมายนี้ได้ปรากฏอยู่ในซูเราะห์อันอันฟาลอายะห์ที่ยี่สิบห้า ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวไว้โดยสรุปนะครับว่าเป็นโทษทันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงลงโทษแก่บรรดาผู้ที่ อาธรรม กับคนอื่น ความหมายต่อมานั่นก็คือเรื่องของความทุกข์ยากหรือที่เรียกว่ามุซีบะห์ ความหมายนี้ปรากฏอยู่ในซูเราะห์อันฮัจญ์โองการที่สิบเอ็ด โดยมีความหมายโดยสรุปว่า มนุษย์เนี่ยบางคนได้เคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชายขอบ เพียงกระผีกเดียวโดยที่หากมีความดีความงามหนึ่งมาประสบกับเขาเขาก็จะรู้สึกมั่นใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหากมีความทุกข์หนึ่งมาประสบกับเขาเขาก็จะหันกลับไปสู่สิ่งที่ เขาได้มีการหลักยึดมั่นแต่เดิม เขาก็จะพบกับความขาดทุนในโลกนี้และก็โลกหน้า ความหมายอันที่ห้า นั่นก็คือความเสียหายอันใหญ่หลวงความหมายนี้มีปรากฏอยู่ในซูเราะห์อันอันฟาลโองการที่เจ็ดสิบสามที่ผมได้เกริ่นขึ้น บทคุตบะห์นี้ไว้ ด้วยกับ โองการที่ว่า วัลลซีนะกะฟะรูบะดุฮุมเอาลิยาอุบะดินอิลลาตัฟอะลูตะกุนฟิตนะตุนฟิลอัรฎิวะฟะซาดุนกะบีร และบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาพวกเขานั้นต่างเป็นมิตรสนิท ที่คอยคุ้มครองดูแลช่วยเหลือกัน ซึ่งกันและกันหากพวกเจ้าไม่กระทำสิ่งนั้น หมายถึงไม่ได้อุปถัมภ์ค้ำจุนซึ่งกันและกันแล้วแน่นอนสิ่งที่เป็นวิกฤต สิ่งที่เป็นฟิตนะห์ ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นอันใหญ่หลวงนั้นจะย่อมเกิดขึ้นบนพื้นแผ่นดิน ท่านพี่น้องศรัทธาทั้งหลายครับ นี่คือส่วนหนึ่ง ของความหมายที่ถูกปรากฏใน พระคัมภีร์อัลกุรอานของเรา ท่านพี่น้องศรัทธาทั้งหลายครับคำว่าฟิตนะห์ ในองค์การที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ที่เกี่ยวเรื่องของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวซ้ำในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าว่าวันฟิตนะตุวันฟิตนะตุอาชัดดุมินัลกัตล ความเสียหายเนี่ยความฟิตนะห์เนี่ยมันร้ายแรงซะยิ่งกว่าการฆ่าตะกอนฆ่าแกงกัน และยิ่งไปกว่านั้นในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์เช่นเดียวกันในอายะห์ที่สองร้อยสิบเจ็ด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่าวันฟิตนะตุอักบารุมินัลกัตล ฟิตนะห์มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่าการฆ่าซะอีกฆ่าตะกอนกันซะอีก ท่านพี่น้องศรัทธาทั้งหลายครับ นี่ก็คือสิ่งที่ได้เป็นนะครับความหมายของคำว่าฟิตนะห์ ทั้งนี้ ฟิตนะห์เนี่ยมันมีความครอบคลุมนะครับความหมายที่มนุษย์เนี่ยได้สัมผัสกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน มนุษย์ทุกคนเนี่ยถูกทดสอบในในการดำเนินชีวิตประจำวันของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่จะนำเขาไปสู่ความเป็นกุฟร เรื่องที่ทำให้เขาเนี่ยเกิดการชิริกหรือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสตรีที่อยู่ภายใต้การปกครองของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจบารมีเรื่องของภัยพิบัติเรื่องของการเข็นฆ่าประหัตประหารกันเรื่องของการสู้รบเรื่องของความสับสนความวุ่นวายความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นในดุนยาแห่งนี้รวมถึงทุกสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เลวทรามสิ่งที่ชั่วร้ายที่ทำให้เราเนี่ยออกห่างจาก พระเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น หรือทำให้เราเนี่ยหันออกจากบทบัญญัติของศาสนา ท่านพี่น้องศรัทธาทั้งหลายครับฟิตนะห์คือสะพานสู่ความอาธรรม Bridge of Injustice ฮัสนะห์คือสะพานสู่ความดี Bridge of Virtue นี่คือสิ่งที่ เป็นศัพท์สองคำที่มีความตรงกันข้ามกัน ท่านพี่น้องศรัทธาทั้งหลายครับ ฟิตนะห์ในโลกนี้ถ้าหากว่าจะแบ่งเป็นสภาพการพอจะแบ่งได้เป็นสองสภาพ นั่นก็คือฟิตนะห์ออฟไลน์กับฟิตนะห์ออนไลน์ ฟิตนะห์ออฟออฟไลน์เนี่ยเราก็เห็นกันอย่างอยู่ทุกวี่ทุกวันกับสิ่งที่ประสาทสัมผัสของเราทั้งห้าได้พบเจอมัน ในทุกวี่ทุกวัน และฟิตนะห์ออฟไลน์เนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแต่เราอาจจะไม่รู้ตัว ฟิตนะห์มันจะเป็นตัวที่ส่งผลถึงเรื่องของจิตใจ ในหะดีษบันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับโดยรายงานโดยท่าน ฮุซัยฟะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าฉันเนี่ยได้ยินท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าฟิตนะห์ต่างๆเนี่ยจะส่งผลต่อหัวใจดังเช่นเสื่อเสื่อปูนอนนะฮะที่ได้สร้างริ้วรอย ไว้บนผิวหนังของผู้ที่ได้นอนมัน เราจะพบว่าเมื่อเวลาที่เรานอนลงไปบนเสื่อเนี่ยนานๆมันก็จะมีริ้วรอยที่เกิดขึ้นลวดลายบนผิวหนังของผู้ที่ได้นอน นั่นแหละท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เปรียบฟิตนะห์ต่างๆที่ประสบกับเราที่เราเนี่ยจะต้องพบเจอกับมันจะส่งผลต่อหัวใจดังเช่นเสื่อที่มันส่งผลร่องรอยต่อหัวใจของผู้ที่ได้นอนบนเสื่อนั้น ฟะอัยยุกอนบินอุชริบะฮานูกีตาฟีฮินุกตะตุนซาดะ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวต่ออีกว่าฟิตนะห์นั้นมันจะส่งผลต่อหัวใจดังนี้นั่นก็คือหัวใจของผู้ใดที่ดำดื่มดื่มด่ำไปกับฟิตนะห์นั้น หรือได้ซึมซับไปกับมัน มันจะทำให้หัวใจของผู้นั้นเกิดจุดดำขึ้นหนึ่งจุด และนั่นก็คือสิ่งที่เป็นจุดดำเกิดขึ้นหนึ่งจุดเนี่ยถ้าฟิตนะห์หลายๆข้อก็จะเป็นจุดดำหลายๆจุดขึ้นในหัวใจถ้าไปยอมรับกับฟิตนะห์ทั้งหมดก็จะทำให้หัวใจคนนั้นเกิดความมืดบอด วะอายุกอนบินอันกอรฮานุกิตาฟีฮินุกตะตุนบัยดอ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวต่ออีกว่าถ้าหากว่าหัวใจของผู้ใดปฏิเสธมันไม่ยอมรับมันให้กับฟิตนะห์นั้นมันจะทำให้หัวใจของผู้นั้นเกิดจุดขาวสะอาดขึ้นหนึ่งจุด ฮัตตาตะซีรออะลากอนบัยนอะลาอับยาดะมิสลาศอฟาฟะลาตะดุรุฮูฟิตนะตุนมาดามะมาดามัตอัสสมาวาติวัลอัรฎ์ นั่นก็แสดงว่าหัวใจของผู้ที่เผชิญกับฟิตนะห์มันจะถูกแบ่งเป็นสองด้านด้วยกันด้านหนึ่งมีความขาวมีความบริสุทธิ์เหมือนหินเกลี้ยง เพราะว่าฟิตนะห์ไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับหัวใจของเขาได้ วัลอาคิรุอัสวะดุมุรบัดดัลกัลกูซิมุจคัยจัน ยะริฟูมะรูฟัน วะอัน ยุงกิรุมุลการอนอินนะมาอุชริบะมินฮาวะ และอีกส่วนด้านหนึ่งนั่นก็คือส่วนที่มันมืดดำเพราะ เขานั้นได้ไปยอม จมอยู่กับฟิตนะห์ เชกเช่นเดียวกับอันกูซ คอนโทรลน้ำที่ ถูกคว่ำไว้โดยไม่ใช้ประโยชน์ก็จะเกิดคราบดำเกิดจุดดำขึ้น เสมือนกับหัวใจที่ไม่รู้จักความดีงามเป็นหัวใจที่ปฏิเสธความชั่วความผิดเป็นหัวใจที่ยอมให้กับอารมณ์ใฝ่ต่ำของตัวเองทั้งหมด ซึ่งฟิตนะห์อย่างหนึ่งที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรง กล่าวกับเราว่าเราเนี่ยจะต้องประสบกับมันในทุกวันทุกประจำนั่นก็คือฟิตนะห์ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พจนาถในบทที่ว่าแท้จริงทุกๆประชาชาติจะต้องประสบกับฟิตนะห์และฟิตนะห์ที่ประสบกับประชาชาติของฉันนั่นก็คือเรื่องของ อัลมาลุ ก็คือทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์สินเงินทองคือสิ่งที่ยั่วยุในชีวิตของเราซึ่งจะนำความสุขกายสบายใจเป็นสิ่งที่เราเนี่ยปรารถนาอยากได้มันมาครอบงำยิ่งมากได้มากก็จะยิ่งอยากจะได้มันเยอะ นั่นเป็นอุปนิสัยของผู้ที่มักที่จะมีความโลภอยู่ในหัวใจมีความหลงในดุนยามีความหลงในทรัพย์สินเงินทองแม้จะมีอยู่มากแล้วก็ยังไม่พึงไม่พอและก็ความโลภต่อทรัพย์สินอื่นๆที่เขา ยังปรารถนาในดุนยาวะอียานาซุบิลละห์ขอให้เรามีสภาพห่างไกลจากเรื่องดังกล่าว ท่านพี่น้องศรัทธาทั้งหลายครับ นี่ก็คือ ความเลวร้ายของฟิตนะห์ ที่เกิดขึ้น นะครับในเรื่องของหัวใจ จะส่งผลจุดดำเกิดขึ้นในหัวใจ และก็ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่รู้จักที่จะขจัดมันออกไปด้วยกับคำอิสติฆฟาร์การเตาบัตตัวจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและปฏิบัติคุณงามความดีก็จะทำให้หัวใจของเราเนี่ยกลายเป็นหัวใจที่ศรัทธาอย่างมืดบอดวะอียานาซุบิลละห์ท่านพี่น้องศรัทธาทั้งหลายครับ ฟิตนะห์อีกประการหนึ่งนั่นก็คือฟิตนะห์ออนไลน์ ในยุคปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีและสื่อสังคมออนไลน์เป็นเครื่องมือที่สร้างประโยชน์เป็นอย่างมากแต่ในทางกลับกันก็กลายเป็นแหล่งกำเนิดฟิตนะห์ได้อย่างรวดเร็วหากผู้ใช้เนี่ยขาดสติขาดความรับผิดชอบเพลิดเพลินจนลืมเรื่องของอิบาดัตสำคัญไปก็มี นั่งถูนั่งไถนั่งสไลด์จนเกินเวลาละหมาดจนไม่ได้อ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งเป็นอิบาดัตของเรา ท่านพี่น้องศรัทธาทั้งหลายครับข้อแนะนำที่จะให้ต้องเตือนสติจากฟิตนะห์ออนไลน์ ประการแรกระวังการแพร่ข่าวลือโดยไม่ตรวจสอบ อิสลามเตือนชัดเจนให้ผู้ศรัทธาตรวจสอบข้อมูลก่อนการเผยแพร่ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวไว้ในซูเราะห์อัลฮุจญุรอตนะครับความหมายโดยสรุปว่าพึงตรวจสอบให้ชัดเจน เพราะว่าข่าวลือนั้นเพียงเล็กน้อยอาจจะสร้างความแตกแยกอันยิ่งใหญ่ในสังคมได้ ประการต่อมาอย่าใช้ถ้อยคำหรือภาพที่แสดงความรังเกียจคำพูดในโลกออนไลน์แม้จะพิมพ์เพียงไม่กี่วินาทีแต่ร่องรอยมันยังคงอยู่และอาจจะทำลายเกียรติทำลายศรัทธาของผู้อื่นได้ ประการต่อมาการรู้เท่าทันกลยุทธ์บิดเบือนข้อมูลบางข้อมูลในโลกออนไลน์ถูกสร้างขึ้นเพื่อปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวายดังนั้นผู้ปฏิผู้ศรัทธาทั้งหลายต้องใช้สติปัญญาและยึดหลักธรรมและเกราะป้องกันอันดีงามไว้เพื่อที่จะป้องกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นในขณะที่เราจะแชร์ ประการต่อมาใช้สื่อออนไลน์เพื่อสร้างความดีแชร์สิ่งที่เป็นประโยชน์ส่งเสริมความรู้ส่งเสริมศาสนาส่งเสริมความสามัคคีแทนที่จะเป็นเครื่องมือของฟิตนะห์การด่าทอการส่องแล้วเกิดความอิจฉาไม่ดีในหัวใจสิ่งเหล่านี้ก็จะหมดไปถ้าหากว่าเราใช้มันอย่างมีประโยชน์และคุ้มค่า ท้ายคุตบะห์นี้ได้เน้นย้ำว่าฟิตนะห์ออนไลน์อาจจะลุกลามเร็วกว่าฟิตนะห์ออฟไลน์เพราะมันข้ามพรมแดนและเวลาเนี่ยมันทันทีผู้ศรัทธาจึงต้องมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่พิมพ์สิ่งที่แชร์และสิ่งที่กดไลค์ ขอขอดุอาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้พวกเราได้อยู่ในเขตการปกปักรักษาของพระองค์จากเรื่องของฟิตนะห์ทั้งที่เปิดเผยและก็ซ่อนเร้นอะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮุลีวะละกุมมินนิซาอิมุสลิมินมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد.